สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมเจอกันในคลิปที่2เนาะฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่15นะครับตุลาคม 2566นะครับมัดรวม4นอย เป็นแนวทางเลขเด่นตาราง แต่ว่าลืมเขียนตารางนะครับพี่ๆลืมเขียนตารางเนาะขอเขียนตารางแป๊บนะครับ ผมลืมเขียนตาราง ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะบ้าน แอดมินของบ่าวหลองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ นะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางของเราก็ถือว่าปังทั้งสองสูตรเลยเนาะเมื่อวานนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเด้งๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ ผมให้5กับ6ไปนะครับให้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆให้เลขพี่น้องไปเนาะ เฉพาะกิจนะครับผลที่ออก1 2 9กับ57นะครับพี่ๆรอบแรกของเรา57ไม่มีเนาะใครเอา5ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่57นะครับ รอบพิเศษนะครับ79118นะครับ79118ของเรานะครับในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใคร จับวินที่เลขตารางนะครับเข้าไปที่18นะครับอันนี้ผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับอันนี้มาเลขตารางเนาะ ส่วนรอบปกตินะครับ45486นะครับมาแล้วพระเอกของเรานะครับพี่ๆ ใครเอา5ไปวิ่งไปลูดนะครับเอา5ไปวิ่งไปลูดเข้าไปที่54ตรงๆเน้นๆนะครับผม54ตรงๆเน้นๆนะครับ อันนี้ก็ให้654เนาะแต่เขาออก454นะครับ ส่วนใครเอา6ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่68 86เน้นๆเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกถ้าเกิดใครตามในรอบปกติเนาะ ส่วนในรอบ VIP 341 กับ 52 นะครับในรอบนี้ มาเลขตารางนะครับพี่ๆของเราไม่มีเนาะ52ไม่มีใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่52นะครับเสียดายเนาะ นะครับไม่มีตัวประกบคู่นะครับ ส่วน41นะครับเข้าไปที่เลขตารางนะครับผม เนาะก็สรุปควบคู่นะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับมา2คู่เนาะ54กับ6 54กับ86นะครับแล้วก็เลขตารางมา18แล้วก็41นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆ วันนี้เลขตารางผมให้ไปที่เลข0เลข9เลข7นะครับ เลข8 เลข5แล้วก็ เลข2นะครับ780592นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนี้ ผมให้วิ่งไปที่เลข5นะครับผม ส่วนสายรูดให้ไปที่เลข7นะครับวิ่ง5รูด7นะครับ50นะครับผม52 58 59นะครับ70 72 78 79นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่7 7 5 9นะครับ5 7 0นะครับผม นี่เลยเนาะ สลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ5กับ7นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้เนาะจับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็มา2คู่เนาะเลขตาราง ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่59 70นะครับ78แล้วก็52นะครับพี่ๆเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับผมสลับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับชื่นชอบยังไงลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้ มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้แตก3ตัวก็แล้วกันนะครับสลับแนวทางวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ